โรงเรียนวัดอริยวงศารามหนองน้ำขาว ก่อตั้งเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2482 สถานที่ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลดอนกระเบื้อง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ปัจจุบันมีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด 151 คน อัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนดีมีมารยาท เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนร่มรื่น น่าอยู่ คู่วัฒนธรรมการไหว้ โดยโรงเรียนมุ่งเน้นทางด้านการเรียนและกิจกรรมคู่คุณธรรม เพื่อให้นักเรียนทุกคนมีคุณภาพอย่างแท้จริง คณะครูและบุคลากรในโรงเรียนจำนวน 15 คน โดยนางสาวชนัญชิดา อิทธิสังวร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวออนปรียา มีทรัพย์ ครูประจำชั้นอนุบาล 2 นางสาวสุภัตรา ศรีจันโฉม ครูประจำชั้นอนุบาล 3 นางสาวณัฐภา รุ่งเรือง และนางสาวอาภาพร มูลทรัพย์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นางสาวรุ่งฤทัย มั่งคั่ง และนางสาวบุษกร แก้วบุญเรือง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นางสาวกรณิกา สังกะ และนางสาวธรรมวดี ธีราทรง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นางสาวกุลชยา ชั้นเล็ก ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นางสาวพฤษภาวรรณ ศิลปวิลาวัลย์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นางสาวจิตตินันท์ เพิ่มพูนสุขยิ่ง และนายเฉลิม ประสบโชค ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นางสุภมาศ อัศววิทยานนท์ เจ้าหน้าที่ธุรการ และนางบุญเรือง กันแฮม นักการภารโรง วิสัยทัศน์ของโรงเรียน จัดการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ตามมาตรฐานคุณภาพการศึกษา โดยเน้นมาตรการความปลอดภัย สร้างสรรค์นวัตกรรม และเทคโนโลยีที่ทันสมัย อีกทั้งเพิ่มโอกาสเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ มีทักษะชีวิตและอาชีพ มีคุณธรรมพื้นฐานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจของโรงเรียน 1. พัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนทุกกลุ่มระดับชั้นให้ได้ตามมาตรฐานคุณภาพการศึกษา 2. ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต มีคุณธรรมนำความรู้ 3. พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะพื้นฐานของชีวิต และมีสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในสังคมอย่างมีความสุข 4. ส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 5. ส่งเสริมการบริหารการจัดการศึกษา โดยเน้นความปลอดภัยของผู้เรียน และสร้างความเชื่อมั่นให้กับชุมชน ภายใต้หลักธรรมาภิบาลเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน ขอขอบพระคุณที่รับชมค่ะ